พระสุพรรณกัลยาเนี่ยโดนบุเรงนองเนี่ยขอตัวไปเป็นบาทจาริกา
อืม
ไปพร้อมกับพระนเรศวร
ย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าไม่ยกพระสุพรรณกับพระนเรศวรไปให้อะไรจะเกิดขึ้น
อ่ะสงครามสิ พระสุพรรณกัลยาถือว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองณตอนนั้น
ครับ
ในระหว่างตอนที่พระมหาธรรมราชาเนี่ยขึ้นครองราชย์แล้ว
บันทึกไม่ได้ถูกเขียนไว้เยอะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วพระสุพรรณเนี่ยไปเป็นนางสนม
ใช่ ใช่
ของบุเรงนองหรือพระเจ้าสิบทิศ
ใช่ ใช่
พระเจ้าสิบทิศเนี่ยสวรรคตเสร็จปุ๊บก็มาเป็น
ก็มาไปเป็นบาทจาริกาอีกคนหนึ่งของนันทบุรี
ของนันทบุเรง ซึ่งเป็นลูกเอาจริงหัวใจผู้หญิงอ่ะ
ใช่บางอันก็บอกว่าไม่ได้เป็น
อ่า
บางหนังสือบางฉบับบางฉบับก็บอกว่าเป็น
อ่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเราเนี่ยท่านถูกเป็นองค์ประกันที่นู่น
อืม
แน่นอนแหละการถูกเป็นองค์ประกันซึ่งไม่ใช่เชื้อสายของพม่าที่แท้จริง
อืม
แต่ทำไมพระเจ้าสิบทิศพระเจ้าช้างเผือกถึงได้รักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขนาดนั้นนะฮะ
อืม พระมหาอุปราชาเนี่ยหรือมังสามเกตรู้อยู่แล้วว่าพระนเรศวรเก่งคือท่านก็พยายามบ่ายเบี่ยงท่านก็พยายามบอกว่าเนี่ยไปดูหมอมามีเคราะห์อาจจะไปสิ้นชีวิตอย่างเงี้ยแต่พ่ออยากไปรบอะถึงขนาดบอกว่าถ้ากลัวนะก็ไปเอาพระสิ้นผู้หญิงมานุ่งซะ
อืมอืม
นี่พี่นัทเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอาจารย์ตุ๊กที่อยุธยาใช่ไหมเดี๋ยวพี่นัทก็เกริ่นเลยนะสวัสดีคุณผู้ชมเดี๋ยวเราถามคำถามหนึ่งสองสามสี่ตามนี้
อืม เอ้ย ผมเองมันมันบางลงวะ
เฮ้ยเอาดี
เนี่ยมันบางลงเยอะเลยว่ะเอิญจริงๆจริงๆแล้วเอางี้พี่ว่าคุณผู้ชมรู้อยู่แล้ว
ๆทำไงอ่ะ อืม
อันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่เฟรมแฮร์โทนิกนี่เฟรมแฮร์วิธีการใช้โคตรง่ายเลยไม่ต้องเหยาะเหมือนเมื่อก่อนแล้วเปิดปุ๊บฉีดปั๊บแล้วก็ในนี้มีส่วนผสมของเมนทอลด้วยมันจะเย็น
อืม เย็น
นะเพราะนั้นฉีดได้เลยแล้วก็ง่ายด้วยพอฉีดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ขยี้ขยี้หน่อยนึงเป็นใช้ได้เอาพกติดตัวไปใช้เช้ากลางวันเย็นนะ
โอ้แล้วก็
อ่าเย็น
หยุมหยุม
อ่าโอเคอ่าเสร็จ
โอ้ก็เย็นอยู่นะ
เย็นไหม
เย็นเย็น
โอเคเอามาสคริปต์ต่อเอาละ
อ่าสคริปต์
เอางี้เล่ายาวๆพี่จำไม่ได้เอาเล่าแบบย่อๆดิ
ย่อๆก็คือเนี่ยเดี๋ยวเรื่องที่หนึ่งเราจะเกริ่นกันมาก่อนที่วัดที่เรามาอยู่
นี่คือ
เราแบบย่อๆอ่าฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
เป็นไงฮะเป็นไงฮะอ่า เล่าย่อๆ กับ
เฟรมแฮร์โทนิกสั่งซื้อได้ที่แอดเฟิร์มค่ะ
นี่เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ให้นะครับฝากไว้ด้วยเอาไปชมต่อฮะ เรามาเข้าเรื่องพระสุพรรณกัลยาของเรา
อ่า
อย่างที่อาจารย์บอกก็คือมีบันทึกไว้ว่าถูกไปเป็นองค์ประกัน
อืม
ที่หงสา
อืม
ตามเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เราได้ดูกันเนี่ย
อ่า
เหมือนท่านไปท่านเอาดินจากกรุงศรีไปด้วยจริงไหม
อ่า ผมว่าไม่จริงอะวะ
แต่ก็ไม่แน่ก็จริงนะอ่ะ
นั่นแหละเราดูหนังมากเกินไป
อืม
หนังเนี่ยมันก็ต้องผ่านรายละเอียดปลีกย่อยทำให้พระสุพรรณกัลยาเนี่ยเด่นขึ้นมา
อ่า อืม
แต่พระสุพรรณกัลยาถือว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองณตอนนั้น
ครับ
ในระหว่างตอนที่อยุธยาพระมหาธรรมราชาเนี่ยขึ้นของขึ้นครองราชย์แล้ว
อือฮึ
พระสุพรรณกัลยาเนี่ยโดนบุเรงนองเนี่ยขอตัวไปเป็นบาทจาริกา
อืม
ไปพร้อมกับพระนเรศวร
ย้อนกลับไปตอนนั้นถ้า ไม่ยกพระสุพรรณกับพระนเรศวรไปให้อะไรจะเกิดขึ้น
อ่ะสงครามสิแล้วเพื่อความแน่นแฟ้นระหว่างพระมหาธรรมราชากับบุเรงนองมันจะมีมีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งเมียของบุเรงนองก็เป็นลูกของพระมหาธรรมราชา
อืม ครับ
ลูกที่ออกจากพระธรรมราชาก็เป็นหลานก็เป็นลูกของบุเรงนองซึ่งเขาอาจจะคิดข้อดีว่าเอ้ยลูกกูก็มีสิทธิ์ขึ้นครองราชย์ได้แต่เพื่อความแน่นแฟ้นทางการเมือง
อืม อืม อืม
เอื้อประโยชน์กัน
อืม
เอื้อประโยชน์โดยมีพระสุพรรณกัลยาเนี่ยเป็นเป็นตัวเชื่อม
เป็นตัวเชื่อม อย่างที่อาจารย์บอกว่าบันทึกไม่ได้ถูกเขียนไว้เยอะ
ใช่
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วพระสุพรรณเนี่ยไปเป็นนางสนม
ใช่
ของบุเรงนองหรือพระเจ้าสิบทิศ
ใช่ ใช่
พระเจ้าสิบทิศเนี่ยสวรรคตเสร็จปุ๊บก็มาเป็น
ก็มาไปเป็นบาทจาริกาอีกคนหนึ่งของนันทบุรี
ของนันทบุเรง ซึ่งเป็นลูกเอาจริงหัวใจผู้หญิงอ่ะ
ใช่บางอันก็บอกว่าไม่ได้เป็นบางหนังสือบางฉบับบางฉบับก็บอกว่าเป็น
อ่า อ่า แล้วสุดท้ายอาจารย์ท่านได้กลับมาที่กรุงศรีไหม
ไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
พอพระนเรศวรได้ชนช้างชนะก็บอกว่าบุเรงนองเนี่ยได้เมาอาจจะเมาแล้วก็ไปฆ่าไปฟัน ท่านกำลังให้นมลูกอยู่
อืม
แล้วไปฟันตอนกำลังให้นมลูกอยู่
อืม
ได้สิ้นพระชนแล้วก็เอาไปฝัง ไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนที่อันนี้ยึดตามเอกสารของหลวงปู่โง่นะนะเขาก็บอกว่ามีการสะกดวิญญาณไว้
อืม ทีนี้มันมีข้อสงสัยอันนี้ส่วนตัวผมเองอาจารย์ก็คือตอนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเราเนี่ยท่านถูกเป็นองค์ประกันที่นู่น
อืม
แน่นอนแหละการถูกเป็นองค์ประกันซึ่งไม่ใช่เชื้อสายของพม่าที่แท้จริง
อืม
แต่ทำไมพระเจ้าสิบทิศพระเจ้าช้างเผือกถึงได้รักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขนาดนั้นนะฮะ
อืมรักเหรอ
ไม่รู้ตามเรื่องที่ที่เราได้ดูกันก็คือท่านเลี้ยงเหมือนลูกเลยอ่ะ
อ่า อ่า ก็การเป็นองค์ประกันเนี่ยมันต้องมีธรรมเนียม
ครับ
จะต้องหนึ่งเมื่อเอาเป็นองค์ประกันแล้วจะต้องพิทักษ์รักษาดูแล
อืม
เหมือนคนของตัวเอง
อืม
นะแล้วก็มีการสอนสัพวิชาการต่างๆให้
เป็นกฎระเบียบอยู่แล้ว
เป็นกฎระเบียบอยู่แล้วเป็นเป็นมันเป็นมันเป็นกฎที่เขาต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วเพื่อไม่ให้ทางพ่อแม่ขององค์ประกันองค์อื่นเนี่ยกระด้างกระเดื่องขึ้นมายึดลูกเป็นองค์ประกันไว้อย่างเงี้ยสอนวิชาการต่างๆเมื่อเขากลับไปครองเนี่ยเขาจะได้นึกถึงความดีงามของประเทศนี้เพื่อให้อยู่ในอาณัติแต่ส่วนใหญ่มันมันไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับ อืม อืม อืม
โอเคกษัตริย์องค์นั้นอาจจะอาจจะมีบุญคุณแต่พอกษัตริย์องค์นี้ตายไปปุ๊บกูก็แข็งเมืองละ
หรือว่าหลุดพ้นจากพันธนาการแล้ว
ใช่เพราะว่าไม่มีอาณาจักรไหนหรอกที่อยากจะเป็นเมืองขึ้นหรือเป็นท่าของอาณาจักรอื่น
แน่นอนแหละตอนนั้นที่เมืองขึ้นกับหงสามีเยอะอาจารย์
มีเยอะ
หนึ่งในนั้นก็ที่ถูกจับเป็นองค์ประกันก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ใช่ใช่
นั่นแสดงว่าณเมืองประเทศสลาอื่นๆก็มี
มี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 
ที่ขึ้นมาเข้ามาเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วถูกเลี้ยงเหมือนกันไหมอาจารย์
ถูกเลี้ยงเหมือนกันถูกเลี้ยงเหมือนกันในพงศาวดารพม่าเขาบอกว่าพระอาวุราชาพระนเรศวรเนี่ยเหมือนเพื่อนรักกันด้วยนะเรียนด้วยกัน
อ่ะ มังสามเกียรติเนี่ยนะพระอาจารย์
เออมังสามเกียรติเนี่ยพอเริ่มโตเป็นหนุ่มเนี่ยทุกคนเริ่มมีอีโก้แล้วในในพงศาวดารพม่าเนี่ยถ้าไปอ่านดูดีมันจะมีความสนิทสนมระหว่างสองคนนี้
เหรอ
เออแต่ว่ามีการตีไก่กันไงแล้วก็มีการพูดผิดหูกันแค่นั้นเองมันก็เลยทำเป็นชนวนเหตุทำให้สองคนมีเรื่องกันมาตลอดกินใจอ่ะ
จากที่ตอนแรกโอเคเป็นเพื่อนกันแหละ
เออแต่
กลับกลายเป็นเพราะเรื่องตีไก่เลย
ตีไก่ตีไก่เพียงว่า ตีไก่แล้วไก่พระมหาอุปราชาแพ้แล้วบอกว่าไก่เฉลยตัวเนี้ยเก่งพระนเรศวรก็พูดบอกว่าไก่ตัวเนี้ยมันไม่ได้เก่งตัวอย่างนี้อย่างเดียวมันสามารถตีเอาบ้านเอาเมืองกันก็ได้ก็เนี่ยคำพูดเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบจากการเป็นเพื่อนน่ะเคยรู้จักกันสนิทสนมกันแล้วอยู่เพื่อนตาหน้าตัวเองเป็นเฉลยอ่ะมันก็กินใจกันมาตลอด
อ่า อืม
เพราะต่างคนก็ต่างคิดว่าเฮ้ยกูก็เป็นลูกเจ้าและตัวพระมหาอุปราชาก็รู้ด้วยเพราะพระนเรศวรนะท่านเก่งเรื่องการรบเอาว่ามีฝีมือมากกว่าเพราะในการประลองต่อหน้าบุเรงนองเนี่ยพระนเรศวรชนะนะตัวพระมหาอุปราชาเนี่ยไม่อยากรบพระนเรศวรหรอกเพราะรู้ว่ารบไปมันก็ลำบากเว้ย
อืม
แต่ด้วยพ่ออ่ะดูถูกก็บอกว่าถ้าไม่ไปรบก็เหมือนว่าเอาพระสิ้นผู้หญิงมานุ่งซะ
โอ้โห
บริพาทต่อหน้าในท้องพระโรงเนี่ย
อ๋อถ้าอาจารย์พูดมาถึงเนี้ยอันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะอาจารย์บอกว่ามังสามเกียรติรู้อยู่แล้วว่าองค์ดำเนี่ยเก่ง
เก่ง
ไม่อยากจะสู้รบด้วย
อืมไม่ใช่เขามองไม่ออกแต่เขามองออกแต่เขาไม่มีตัวแทนที่จะขึ้นมา
ใช้คำนี้ได้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าเมื่อบุเรงนองสิ้นนันทบุเรงเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเมืองประเทศราชอื่นเนี่ยเขาก็จะเริ่มประกาศตัวกระด้างกระเดื่อง
อ่า กระด้างกระเดืองแล้ว อืม
ก็มีการรบปราบปราม
อืมอืม
ใช่ไหมปราบปรามแล้วก็นี่มีการเรียกทัพอยุธยาไปด้วยไงคืออย่างในหนังอ่ะ
อืม
พระนเรศวรท่านก็แกล้งเดินทัพช้าอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ว่าตัวพระพระมหาอุปราชาเนี่ยหรือมังสามเกตรู้อยู่แล้วว่าพระนเรศวรเก่งคือท่านก็พยายามบ่ายเบี่ยงท่านก็พยายามบอกว่าเนี่ยไปดูหมอมามีเคราะห์ไปรบกับพระไปไปรบคราวนี้อาจจะไปสิ้นชีวิตอย่างเงี้ยแต่พ่ออยากไปรบอะถึงขนาดบอกว่าถ้ากลัวนักก็ไปเอาพระสิ้นผู้หญิงมานุ่งซะ
อืมอืม
ทำไงอะโดนบริพาทอย่างนั้นอะ
อืม
ก็ต้องสู้ในสนามที่ชนช้างกันเนี่ยพระมหาอุปราชาเอาเปรียบพระนเรศวรด้วย
ทำไมอ่ะ
หยิบลูกคีมาไง
ลูกคีคือ
ลูกคีมันจะเป็นคล้ายๆว่าลูกตุ้มสองตุ้มเหล็กอะที่มีห่วงอะ
อ่า อ่า
สามารถหมุนหมุนนะถ้าคนชำนาญนะหมุนเฟี้ยงตายเลยนะพระนเรศวรเลยลั่นว่าเจ้าพี่จะเอาเปรียบน้องเหรอ
เออ
อ่าก็
รู้ด้วย
รู้ก็ก็ถือลูกคีมาแล้วก็รู้ว่าคือทุกคนทุกคนต้องรู้จักกันอยู่และต้องรู้จักนิสัยของแต่ละคนพระนเรศวรต้องรู้จักนิสัยพระมหาอุปราชา
อ่า
อ่าพระนเรศวรบอกเจ้าพี่จะเอาเปรียบน้องหรือพระยาค่ะพระมหาอุปราชาบอกว่าพี่หยิบขึ้นมาดูเฉยๆ จริงๆเปล่า
อ่า
คือการรบเนี่ยมันต้องใช้ง้าวจะมาเอาเปรียบกันไม่ได้
อืม อืม
แต่คนนี้เชิงง้าวอ่ะเชิงอาวุธอ่ะมันอยู่ที่ จังหวะจะโคนอยู่ที่ช้างอยู่ที่เหลี่ยมอยู่ที่ลูกไม้พงศาวดารพม่าก็ไม่ได้บอกว่าพระพระมหาอุปราชาเนี่ยโดนพระนเรศวรฟันนะ
เหลี่ยม เอาบอกว่าอะไรทางนู้น
บอกว่าโดนปืน
ความหมายเปลี่ยนความหมายเปลี่ยนนะอาจารย์
ก็เขาไม่ยอมรับไงว่า ใช่เขาไม่ยอมรับ
เอาบ้านเราอ่า
บ้านเราก็คือชนช้างกันแล้วก็ฟันด้วยของง้าว
แล้วก็สิ้น
สิ้น
บนหลังช้างแต่ของพม่า
มือหลังช้าง บอกว่าโดนยิง
นั่นแสดงว่าตอนนั้นในช่วงนั้นที่การชนช้างของพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุด
ใช่
ไม่สามารถมีใครเข้ามายุ่งได้
อ่า
ถ้าเขาเขียนอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าทางฝั่งเราเนี่ย
เอาเปรียบ
เล่นนอกเกมนะ
เล่นนอกเกม
อุ้ย
พงศาวดารพม่าเนี่ยมันมีช้างของมังจาปโลอ่ะ
ครับ
ยืนช้างคู่กันไอ้ช้างมังจาปโลเนี่ยมันตกมันจะเห็นไหมจะมีผ้าบังหน้าช้างอยู่
อืม
ผ้าที่ว่า
เหมือนปิดตา
ตาช้างแล้วเป็นเบอร์ตาไอ้ผ้าตัวนี้เรียกผ้าหน้าบังพระราหู
อ่า
เขาได้ปิดตาช้างไว้เพื่อไม่ให้ช้างมันไม่เห็นอะไรเขาจะบังคับมันเดินต่อไป แล้วบังเอิญเนี่ยเขาบอกว่าช้างตัวนี้มันตกมันมากไอ้ช้างตกมันที่มันข้างน้ำมันอ่ะ
ครับ อ่า
เขาเขาจะมีพวกว่านพวกอะไรเนี่ยให้ทำให้มันข้างน้ำมันแล้วให้กินเหล้าเนี่ยพอเปิดผ้าพระราหูออกมาปุ๊บเนี่ยไอ้ช้างเนี่ยมันแทนที่จะวิ่งใส่เปล่ามันหันแงะไปเห็นพายพัตกรข้างอ่ะ
อืม
มันก็แทงด้วยงาเลย
อือหือ
สะอึกเลยนะเจ็บมากร้องเลยร้องโอกเลยสะอึกเจ็บเลยพงศาวดารพม่าเขียนไว้อย่างนั้นร้องโอกเลยอ่ะสะอึกแล้วก็เซไปแพ้กับต้นไม้แล้วทางฝ่ายไทยได้เปรียบก็สับด้วยปืนนกสับคาบศิลากันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
อันนี้พม่าเขียน
พม่าเขียนไว้งั้น
แต่ไทยเขียนคนละอย่าง
คนละอย่าง
เห็นไหมนี่คือประวัติศาสตร์นะฮะ
อ่าไทยเขียนว่าพระนเรศวรเนี่ยทรงช้างกับพระมหาอุปราชาใช่ไหมพระเอกาทศรส ทรง พายปราบไตรจักรชนช้างกับเจ้าเมือง มังจาปโร
ครับ
มันมันคนละหมายความหมายเห็นไหมนะ
หนังคนละม้วนเลย
คนละม้วนเลยเห็นไหม
คนละม้วนเลย ครับ
เออบางอันก็บอกว่าโดนฟันจริงฟันแล้วก็มีดเนี่ยมันไปโดนที่คอเพราะใส่เกราะฟันไม่เข้ามาโดนที่คอแล้วก็ไปตายที่เมืองทวาย
อืม
ทวายมริตอะ
ครับ
ขากลับกลับมาไปทางนู้นไงทนบาดแผลโดนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ไปตายที่นู่นแต่ไทยเขียนว่าตายตรงนั้นแหละ
สิ้นบนหลังช้าง
ใช่
นะฮะอ้าวโอเคอันนี้คือเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดารของประเทศไทยแล้วก็ของพม่าซึ่งแน่นอนแหละฮะว่าทั้งสองแหล่งข้อมูลเนี่ยไม่ตรงกัน
ใช่ ใช่ ไม่ตรงกันเลย
นะไทยเขียนอย่างหนึ่งพม่าเขียนอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ อ่า
คำถามในตอนนี้ question mark คือแล้วเราจะเชื่อใครเชื่อใครไม่ได้
เชื่อไม่ได้ไม่ต้องหรอกที่ทำที่หัตถีอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
คนเมืองกาญก็บอกอยู่เมืองกาญคนสุพรรณก็บอกว่าอยู่ที่ดอนเจดีย์แล้วมีเอกสารบางฉบับบอกว่าอยู่แถวทุ่งมะขามหยองแถวใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆริมกำแพงเนี่ย
เอาแล้วตกลงอยู่ไหนอาจารย์
ยังไม่รู้เลยกูยังไม่จะเชื่อใครเลยเอกสารแม่งมันมีความย้อนแย้งกันหมดอ่ะ
ใช้คำนี้ได้ไหมใครจะเชื่อแบบไหนเชื่อแบบนั้นแต่ไม่ควรไปลบหลู่ความเชื่อของอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้อาจารย์ได้เข้าไปดูในเทปของเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ไหม
ไม่รู้
ที่ตัดเป็นคลิปสั้นๆที่โดนด่าสองคนนะ
เออ เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เราเนี่ย มีคนบอกว่าไอ้สองคนนี้หยุดได้แล้วมั่วทั้งนั้นเลยผู้ไม่อยู่ในเหตุการณ์จริงเลย
เออสังเกตไหม
เออ
ว่ามันจะพูดอย่างนั้นแหละ
คือเราก็จะย้ำทุกครั้งว่าเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยเรามาวิเคราะห์
ใช่
ซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้จริงหรอกเอาผมก็ไม่รู้จริงหรอก
พ่อโธ
เราเกิดไม่ทัน
กูเกิดไม่ทันถ้ากูรู้จริงอะกูไม่มันมาดูเรื่องแรกกูรู้ว่ากูก็ไปหาสมบัติที่เขาฝังไว้ตรงไหนอะ
ป่านนี้ไม่นั่งตากแดดหรอกถูกไหม
กูรวยแล้ว <laughs> มึงจะมาทำเหรอ
ผมก็ไปหาสมบัติอาจารย์อ่ะ
เออก็ใช่เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่ง
อ่ะ
ทองมาโอ่งก็เอาไปครึ่งหนึ่งกูครึ่งหนึ่งสบายเนี่ยไม่ต้องมาทำงี้หรอกเหนื่อยร้อนก็ร้อน
สบายเลยนะ นะ อ่าเราแค่มาเล่าสู่กันฟัง
ถูกเปล่า คือเขาบอกว่ากูไม่อ่านพงศาวดารเฮ้ยกูอ่านพงศาวดาร
อืม อืม
ใช่ไหมแต่กูไม่เอาพงศาวดารมาพูดทั้งหมดเพราะถ้ามึงเอาพงศาวดารมาพูดอ่ะมึงไม่ต้องมาดูหรอกมึงเอาเอาไปซื้อหนังสือมาเลยแล้วมึงก็นั่งอ่านอยู่บ้าน
อืม อืม
แต่อันนี้มันเป็นการบทวิเคราะห์ข้อสรุปเหมือน เขาสอนหนึ่งบวกหนึ่งแต่กูเอาคำตอบบอกว่าสองเนี่ย
อ่า อืม
มาบอกว่าเออนี่คือคือคำตอบแต่สองมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้
อืม อืม อืม
ใช่ไหมอย่างอย่างสองบวกสองได้
สี่
อ่ะสามบวกหนึ่งได้
สี่
อ่ะห้าลบหนึ่งได้
สี่
อ่ะก็เนี่ยมันมีหลายหลายเวอร์ชันไง
แล้วแต่มุมมองความคิด
ใช่กูจะบอกอย่างนี้ว่า
อ่า
กูก็เคยบอกเสมอว่าอย่าเชื่อกูหมดอย่าทำนาให้เต็มแก้ว
ใจใจเย็นดิเดี๋ยวดูความดันขึ้น
กูไม่ขึ้นหรอกแต่กูเลิกเลิกคืนแล้วเนี่ยไอ้ชิบหายบอก
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อน
บอกหายกูเลิกทำมึงมาทำเองเดี๋ยวชิบหาย
ใจ ไม่เขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะเอาโอเค
ไอ้พวกนี้มันเกรียน
อ๋อ
ตอนกูทำใหม่ๆเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยออกมานั่งพูดเลอะเทอะ
อ่า อ่า
ให้นักวิชาการอ่ะเขาทำดิ
อ่า ผมว่า
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ภูมิใจนะเว้ย
ทำไมอาจารย์
คลิปของอาจารย์เนี่ยเขาเอาไปสอนในห้องเรียนนะ
จริงป่ะ
จริงเฮ้ยเขาเอาไปสอนนะ
อ่า
ถ้ามึงคิดว่ามึงทำได้ดีกว่ามึงออกมาทำเลย
อ่า
มึงรู้จริงเนี่ยมึงออกมาทำสิ
อ่า
เสือกไม่ออกมาทำดูแล้วก็จะด่าเลยเขาอีก
อ่าเอาเรามาสรุปนี้ก่อนพระสุพรรณกัลยามี
อ่า
ถูกบันทึก
ถูกบันทึก
แต่ไม่ได้เยอะ
จะไม่ได้เยอะ
ท่านถูกไปเป็นองค์ประกัน
ใช่
ของหงสาพร้อมกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจริง
ใช่ คือเราเรามองว่าอ่าคนมีอำนาจในการศึกษาสมัยนั้นน่ะไม่ได้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระองค์
อืม
เท่าที่ควร
ทำไมเพราะอะไร
เขามองว่าอาจจะเป็นเมียบุเรงนองอยากให้หายไปเลยแล้วก็เป็นการว่าโอ้โหต้องเอาต้องการเชิดชูเกียรติพระมหากษัตริย์อ่ะพระมหาราชาที่ถึงต้องใช้ลูกไปแลกกับอำนาจเลยหรือวะอะไรประมาณเนี้ยมันมันเป็นมันมองได้หลายมุมอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมองได้มุมแต่สมัยเนี้ยต้องเปิดโลกกระทัดอ่ะ
อืม
เปิดหัวสมองมาซะมั่งให้สมองมันรับแดดซะมั่ง
อืม อืม
เรียนรู้ได้แล้วใหม่ๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแก่กะโหลกกะลาก็มี
อ่า
ถูกป่ะแก่แล้วก็รับข้อมูลเก่าๆมากูก็เอาอย่างนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
เฮ้ยมึงรับข้อมูลใหม่ๆก็ได้กูยังรับเลย
อ่าอ่า
กูห้าสิบสี่แล้วกูยังรับเลย
อ่าเรื่องนี้จบแล้วพระสุพรรณเดี๋ยวเรื่องสมเด็จพระนเรศวรเดี๋ยวเรามาค่อยคุยกันวันหลัง
อืม อ่า
และแน่นอนเลยครับว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเรานะครับส่วนใหญ่จะไปที่วัดต่างๆแน่นอนมีเกจิดังๆมากมายทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเราจะมีเครื่องรางของขลังต่างๆที่นำมาฝากแฟนรายการด้วยใครที่สนใจในเครื่องรางของขลังนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ชื่อว่าคลังพุทธคุณนะครับเข้าไปที่ ไลน์แอดนะครับแล้วก็แอด เอ็น ยู ที พี เอช อี อี แอดนัดผีนั่นเองจะเจอเจอคลังพุทธคุณที่นั่นมีเครื่องรางของขลังต่างๆรวบรวมไว้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้โดยตรงที่ออกจากวัดนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนรายการของเราอีกหนึ่งช่องทางเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากแฟนรายการทุกท่านครับฝากไว้ด้วยนะครับคลังพุทธคุณ แอท เอ็น ยู ที พี เอช อี อี แอทนัดผีครับ แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่อยากจะพูดค้างไว้ก็คืออาจารย์จะไปสร้างเทวาลัย
ใช่
ตอนนั้นจะไปสร้างที่นครสวรรค์
ใช่
ตอนนี้มาสร้างที่อยุธยาแล้ว
อยุธยาอยุธยา
อ๋อโอเคโยกจากนู่นมานี่แล้ว
ใช่ยกมาแล้วยกมาแล้ว
สร้างเมื่อไหร่อาจารย์
เริ่มถมดินแล้วคือผมเนี่ยประวัติการสร้างเทวสถานเนี่ยมันเริ่มจากผมไปที่พนมรุ้ง
ครับ
แล้วเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างซึ่งเราไม่เชื่อเรื่องศิวลึงเราไม่เราไม่เชื่อเรื่องพระศิวะ
อืมอืม
แต่ว่ามันเกิดบางอย่างทำให้เราเนี่ยเชื่อแล้วหลงเข้าไปนั้นแล้วมีความศรัทธาในพระองค์มากขึ้น
อืม
ถึงขนาดว่าปรวนาว่าเราจะสร้าง เทวสถาน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนศึกษาอยุธยาเลยเนี่ยจะ จะคิดว่าอยุธยามีแต่วัดไม่มีเทวสถานของพราหมณ์
อืม
จริงๆแล้วมี
ตั้งแต่สมัยอดีตเหรออาจารย์
ใช่ใช่ดีเลยมี
อ่า
มีแต่ว่าคนไม่ให้ความสำคัญ
ครับ
คือมันจะซากพระอารามอันนั้นน่ะชื่อว่าพระอารามศรีรุทรนาถ
ครับ
เราได้องค์พระสดาศิวะที่มีครึ่งองค์แล้วมีห้าหน้านะประมาณห้าหน้านะที่เป็นศิลปะอยุธยาที่สวยๆแกะด้วยหินทรายหินสีชมพูเนี่ยเขาเอามาจากที่พระอารามศรีรุทรนาถเนี่ยเอาไปไว้ที่วัดหน้าพระเมรุเราได้ไปและเราได้จารึกศรีจนาสะ
อ่า ครับ
ซึ่งเป็นจารึกสำคัญมากเป็นจารึกที่อาจารย์สันนิษฐานว่ามันอยู่ตรงนี้แหละมันเขียนไว้จารึกไว้ก่อนกล้าสร้างกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจารึกก่อนนะสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดปี
จารึกว่า
จารึกถึงระดับกษัตริย์ทั้งหกพระองค์
ในกรุงศรีนะอาจารย์
ใช่ในในที่อยุธยาเนี่ยแต่คนอยุธยาไม่พูดถึงนักก็มาถ่ายอยุธยาเยอะ
ครับ
ไม่มีใครพูดถึงพระอารามศรีรุทรนาถ
ไม่มี
ถูกป่ะพระอารามศรีรุทรนาถเนี่ยมีการบันทึกไว้จริงในพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพันรัตน์
ถูก อ่านั่นแสดงว่าอาจารย์เราบอกว่าตอนนี้อาจารย์กำลังจะหยิบยก
ใช่
เทวสถานขึ้นมา
สถาปนาขึ้นมาใหม่กับการที่หายไปแล้วสองร้อยหกสิบเจ็ดปีถ้าจำไม่ผิด
แล้วใช้ชื่อว่าอะไร
พระอารามศรีรุทรนาถเหมือนกัน
ชื่อเดียวกันเลย
ชื่อเดียวกันเลยเพราะว่าสร้างที่อยุธยาก็ต้องใช้ไหนอะไรที่จะเหมาะที่สุดกับชื่อนี้ล่ะ
ครับ
นอกจากพระอารามศรีรุทรนาถที่หายไปสองร้อยกว่าปีจะถูกสถาปนาขึ้นใหม่ในแผ่นดินเนี่ยที่บ้านแพรกตำบลคลองน้อยและถมดินแล้ว
ครับ
วันนี้ถมดินเสร็จ
อืม
รูปเคารพเสร็จหมดแล้ว
อ่า
เหลือตอกเข็มก่อสร้างขึ้นมา
อุ้ยอาจารย์งั้นเราไปดูได้เลยไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไปดูได้ไปดูได้ไปดูได้แต่ว่ารูปเคารพทั้งหมดจะถูกเคลื่อนย้ายมาหลังจากนี้ประมาณเดือนหนึ่ง
อ่า อ๋อโอเคงั้นอย่างนี้ติดไว้ก่อนได้ไหม
อันนี้อาจารย์ให้เองเป็นช่องแรก
อุ้ยขอบคุณมากจริงไหมเนี่ย
อ่ะใช่เดี๋ยวพออาจารย์ทำเต็นท์ทำอะไรเสร็จแล้วเคลื่อนย้ายมาเองไปดูเลยว่า
อ่ะ ได้
ความยิ่งใหญ่อ่ะมันเป็นยังไงพระศิวะที่สูงเจ็ดเมตรอ่ะ
อือฮึ
แกะจากหินก้อนเดียวอ่ะ องค์ขนาดไหนสร้างไว้ให้เด็กรุ่นหลังอนุชนรุ่นหลัง
โอ้ย ครับ
ดูขออาจารย์เนี่ยเนื้อที่ห้าไร่
อืม
เนื้อที่ห้าไร่เนี่ยมาระดับพระอาราม
ครับ
ไม่ใช่บ้านหลังหนึ่งแล้วมาสร้างแต่นี่คือ
อ่ะอ๋อเป็นเนื้อที่เลยห้าไร่เลย
มีเนื้อที่เลยห้าไร่แล้วถ้ามีเราเราขอซื้อที่ขยายข้างๆอีก
อ่าการข้างหน้าอาจจะใหญ่กว่าห้าไร่
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมอาจารย์แต่ว่าตอนนี้กำลังเริ่มสร้างอยู่
เริ่มสร้างอยู่
เดี๋ยวจะมีพระอาราม
คือมันจะใช้คำว่าพระอารามศรีรุทรนาถเลย
โอเค
เพราะว่าชื่อเก่าของอยุธยาเนี่ยมันได้สาบสูญและหายไปแล้วไม่มีคนพูดถึง
ครับ
แต่เมื่อวันนี้หลายคนเริ่มรู้แล้วนะ แล้วหลายคนเริ่มเข้าไปดู
อืม
ได้มีการก่อสร้างจริงจริง
อาจารย์ถ้างั้นอย่างนี้ผู้ชมที่ชมอยู่นะตอนนี้เนี่ยที่เขานับถือองค์พระศิวะ
อืม
เขาอยากจะร่วมในการสร้าง
อืม
เทวาลัยแห่งนี้ด้วยเนี่ยสามารถไหม
คือสามารถทำได้แต่คราวนี้อาจารย์เนี่ยคือไม่เปิดรับบริจาค
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
คืออาจารย์จะทำวัตถุมงคลขึ้นมาอ่าคือมันมีคนบริจาคนะ
อ่าโอเคโอเคชัดเจน ครับ
แต่ว่าคือถ้าคนเคยรู้บัญชีเนี่ยเขาจะโอนเข้ามาแต่เราก็จะเอาวัตถุมงคลนี้ให้ไปผมจะบอกว่าถ้าบริจาคเลยเนี่ยวันที่คุณเกิดจนขึ้นมาเกิดไม่มีเงินขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อ
อาจารย์ทำวัตถุมงคืลขึ้นมาไม่มีอันไหนที่ว่าราคาตก
มอืมอืมอืม อืมโอเค
มีแต่ราคาเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ถูกป่ะเราให้คุณไปคุณเก็บไว้วันหนึ่งสิ่งนี้แหละมันจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่า
อืม
ส่งต่อให้ลูกหลานคุณส่งต่อสิ่งมีค่าสามารถนำเอามาขายได้
ครับ โอเคไม่รีชีพได้
ใช่มาเลี้ยงชีพได้
แล้วแล้วอาจารย์ทำวัตถุมงคลอะไรอะครับ
อาจารย์ทำเยอะช่วงนี้ของพระรามศรีรุธนาถเลยนะอาจารย์ทำพระขันมหาปราบ
ครับ อ่า
ไตรภพ
ครับ
แล้วก็มีดมหาปราบไตรภพ
ครับ
นะครับซึ่งตำราเป็นของประดู
อืม
ซึ่งอาจารย์ได้มาตกทอดกันมาแล้วก็ตัวองค์พระศิวะอนันตสังกร
อืม โอ้ยนี่สวยเลย
ใช่
สวยเลยอาจารย์
ใช่ตัวพระศิวะอนันตสังกรแล้วก็มีเหรียญพระแม่ลักษมี
ครับ
แล้วก็มีรัตนลึงคำ
อืม
คือของแต่ละอย่างที่อาจารย์สร้างอ่ะอาจารย์เฟ้นเฟ้นหานะ อาจารย์นะอย่างรัตนลึงคำเนี่ยเป็นศิวลึง
ครับ
ตัวโยนีเนี่ยสั่งจากอินเดีย
ส่งตรงมาเลย
ใช่ตัวหินควอตเนี่ยสั่งจากสปป.ลาว
อ่า
แล้วก็มาจบที่ช่างที่เชียงราย
อ่า
แกะมาแล้ววันที่สถาปนาสถาปนาที่องค์สังกรวันที่สถาปนาเนี่ยถ้าใครได้เข้าไปดูไลฟ์สดจะรู้บอกว่าโอ้โหมันสุด
อ่า
คือยังไงเขาบอกว่ามีคนอินเดียไปด้วยเชื้อสายอินเดียเขาบอกว่าเขาก็แซวอาจารย์นะจะสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าฝนเนี่ยมันมา
ครับ อ่าฝนมันมา
ฝนมันมา
ครับ
ฝนมันมาซึ่งซึ่งวันนั้นน่ะพยากรณ์อากาศอ่ะคุณยาช่างที่แจกเขาบอกอาจารย์ยังไงฝนก็ต้องตกเพราะว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขารายงานมา
อืม
อาจารย์บอกอ่ะเดี๋ยวเองดู
อืม
อาจารย์จุดธูปเสร็จแล้วก็ปักบอกให้พระองค์แสดงปาฏิหาริย์ให้คนในพิธีเนี่ยรู้ นะเชื่อไหมฟ้านี่เปรี้ยงปรังไปดูไปเดี๋ยวก่อนไปดูในคลิปได้นะ
ในคลิปมีอยู่ใช่ไหมอาจารย์โอเค
มีอยู่เปรี้ยงปรังเปรี้ยงปรังเหมือนเหมือนหนังอ่ะ
อ่า
คือหนังก็จะต้องใช้เอฟเฟกต์ใช่ไหมแต่ของเราไม่มีเอฟเฟกต์มันขึ้นแรก
ฮะ ธรรมชาติล้วนๆ
ล้วนๆแล้วก็ธงพระศิวะเนี่ย ลมก็หึมไปหมดเลยกะว่ายังไงก็ตกของอาจารย์ไม่มีฝนสักเม็ดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคแหละใครอยากจะร่วมนะฮะร่วมสร้างเทวาลัย
เทวดา
นะองค์พระศิวะ
ใช่
ก็สามารถช่องทางอาจารย์บอกหน่อยได้ไหม
คือไลน์แอปพลิเคชันของเทวสถานสดาศิวะมหาศิวลึงคำพระอารามศรีรุสนนาถ
ครับ
อันนี้ถามก่อนว่าทำไมคำว่ามีคำว่าเทวสถานสดาศิวะมหาศิวลึงคำ
อ่า
อาจารย์มีความตั้งใจจะสร้างศิวลึงไว้ร้อยแปดองค์
ที่นั้น
ที่นั่นศิวลึงเนี่ยจะมีนามพระศิวะทั้งร้อยแปด
โอ
ของอินเดียเขามีพันแปดองค์
้ ฮะ
ของเราเนี่ยมีร้อยแปดองค์พ
อ่ะย่อมาก่อน
อย่อมาก่อนแล้วแล้วจะเรียงไว้เรียงไว้ว่าเวลาเราทำเนี่ยถ้าคนที่นับถือองค์พระศิวะเนี่ยหรือไสยวนิกายเนี่ยก็สามารถไปส่งน้ำได้
อ่า โอเค
ถามว่าทำไว้เพื่ออะไรทำไว้ให้คนอยุธยาทำไว้ให้คนในคนไทยทำไว้เพื่อเฉลิมฉลอง
อืม ครับ
เราเป็นเอกราชมาทำไว้ให้แผ่นดินไทยทำไว้ให้เพื่อสถาบันทุกสถาบัน
อ่า อ่า ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืม
เราทำไว้ว่ามีคนผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
แม่งลุกขึ้นมาทำพระอารามขนาดใหญ่
อืม
ห้าไร่ถึงขนาดใหญ่นะ
ใหญ่
ใหญ่ถูกป่ะแล้วแกะด้วยจากหิน
อืมทำไมต้องทำจากหินนะอาจารย์
หินมันเก่า
อ่ะหินเก่าโอเค
หินมันเก่ามันเก่ามาพร้อมโลกมันเก่ากว่าเรา
อ๋อ
แล้วเชื่อไหมในความฝันของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้เห็นพระองค์พระองค์บอกว่าให้ไปตามหาสวยัมมภูลึง
ครับ อืม
และสร้างมหามหาวิหารแห่งเราและที่ตรงนั้น ไอ้ไอ้คำว่าสยามวภูลึงเนี่ยมันก็มีมันจะแบ่งไปสองอย่างคือลึงพระบรรพตด้วยคือภูเขาที่เป็นรูปศิวลึงอ่ะ
อืม อืม
ที่แต่ละที่ตรงนั้นนะแม่งโคตรแพงเลยว่าจะเป็นเขาโดเขาจะกันอะไรพวกนี้แพงมาก
อ่า อ่า
อาจารย์เนี่ยก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปหาหินที่รูปร่างแบบศิวลึงดีกว่าอ่ะก็ถือว่าเป็นสยามว่ามะพูลึงแบบแบบหนึ่ง
อ่าอ่า ครับ
แล้วเชื่อไหมอาจารย์อ่ะสั่งร้านหินมาสองปี
อืม
มันได้มาหลักหนึ่งสูงร้อยยี่สิบเซน
ครับ
อ่ะแล้วก็ลงบึ้งลงไปลงเฟซประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเราได้แล้วนะมีพระองค์หนึ่งอยู่ที่วัดเป็นเจ้าวาดวัดแก่งกลางดงปากช่องถ้าก็ลงมาเทียบเราก็โอ้โหสามเมตรเลยเหรอวะ
อ่า
สามเมตรกว้างหนึ่งเมตรเราก็โทรหาท่านเลยท่าน เอฟ ซี เราด้วย
ครับ
ขอความกรุณาขอได้ไหม
อ่า
ท่านบอกว่าถ้าถ้าโยมอยากมามาดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
วันนั้นอาจารย์ก็ไปกับเมียที่ปากช่อง พอไปเสร็จเห็นแล้วตกใจโอ้โหใจเต้นมันใช่ไง
ทำไมอ่ะ อ่า
แล้วมันเป็นลูกแคปซูลน่ะยาวสามเมตรอ่ะ
ครับ
เออซึ่งเราถามว่าท่านได้มายังไงเขาบอกว่าเขาสร้างมอเตอร์เวย์ธรรมดาหินเนี่ยเขาจะระเบิดหมด
อ่า
แต่อันเนี้ยเขาก็ดันทิ้งไว้ท่านก็เลยขอเข้ามาเอาเครนมายกมาไว้ที่วัดแก่นกลางดงเนี่ยประมาณเอ่อประมาณ
ครับ
ห้าหก ปีแล้วถ้าท่านบอกว่าคงรอโยมนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เออคงรอโยมนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าแล้วถ้าโยมอยากจะได้ก็เอาไปเถอะเราก็ทำบุญ
อืม
ทำบุญคือสร้างก็สร้างพระนาคปกองค์บรมเลยนะ
ครับครับ
แล้วก็ทำบุญกับท่านไปแล้วเราก็จะเอายกมาไว้แหละคือในเมื่อเราเอาภูเขามาไม่ได้เรายกแท่ง
เราอืมอืม
แล้วหินทั้งสองก้อนเนี่ย มาจากใต้ดิน
อืม
นัดรู้สิเดียวฟ้าฟ้ามันจะโดนขัดสีอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันต้องผ่านการขัดสีอ่ะ
ใช้การเวลา
ใช้การเวลาเป็นล้านล้านปี
ครับ
แล้วเนี่ยจะมาอยู่ที่อยุธยา
อยากเห็นจังเลยอยากให้เสร็จเร็วๆจังเลย เอาใจช่วย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะร่วมบุญไปด้วยอาจารย์ทีนี้คนที่อยากจะสั่งจองผมใช้คำว่าวัตถุมงคลได้ไหม
อ่า
ต้องสั่งจองทางไหนอะไรไงอาจารย์
คือคือตอนนี้อาจารย์วัตถุมงคลเกือบปิดเกือบปิดเกือบทั้งหมดหยุดการจองไปพักหนึ่ง
อ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วจะง่ายๆเลยแล้วกันรอติดตามในหน้า Facebook
ใช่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 
ชื่อเพจอะไรอาจารย์
เพจอ่าเทวสถานสดาศิวะมหาศิวลึงคามพระอารามศรีรุทรนาถ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานตัดต่อขึ้นให้หน่อยนะ
เออ
เราขึ้นหน้าเฟซอาจารย์ให้หน่อยนะใครสนใจก็เรียนเชิญ
เออที่เป็นที่ที่มีรูปอาจารย์อ่ะที่มีรูปอาจารย์อ่ะ
ที่รู้อาจารย์มีคนตามกี่คนอาจารย์เผื่อผิด
อ่าห้าพันหนึ่งตอนนี้
ห้าพันหนึ่ง นะลองดูดีๆนะ
อ่าอืมห้าพันหนึ่ง
เอ้า นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะที่อาจารย์จะสร้างแล้วก็ในส่วนของช่องอย่างที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้มีช่องเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ตุ๊กบางปะอิน Channel สามารถเข้าไปรับชมผ่านทางนั้นได้ใครที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์นะ
อืมอืม
ลองเข้าไปกด Subscribe ดู
อืม
นะลองติดตามผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์นอกตำราเรียนเนี่ยไม่ได้หาฟังกันง่ายๆ
ใช่
เราเคยอ่านในตำราแต่ว่าบางที พูดตามตรงบางทีไม่เข้าใจแต่ถ้าได้ฟังอาจารย์ตุ๊กเนี่ยเข้าใจแน่นอนนะยังไงก็ฝากติดตามรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับ